สวัสดีตอนเช้าชาวราศีเมษที่รัก เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับปีที่เต็มไปด้วยพลังจักรวาล และความเป็นไปได้ที่น่าตื่นเต้น จักรวาลกำลังยิ้มให้คุณมอบแรงบันดาลใจและแรงผลักดันพิเศษให้กับคุณ ปี2568นี้ เป็นปีที่คุณจะเปล่งประกายด้วยแสงสว่างของคุณเอง ปลดปล่อยจิตวิญญาณที่กล้าหาญและเอื้อมมือไปคว้าดวงดาวความสามารถในการเป็นผู้นำโดยธรรมชาติของคุณจะปรากฏขึ้น นำทางคุณไปสู่การเริ่มต้นใหม่ที่น่าตื่นเต้น ปีนี้เป็นปีแห่งการเติบโตอย่างมาก ทั้งในเรื่องส่วนตัวและเรื่องงาน คุณจะเจริญรุ่งเรืองในแบบที่คุณไม่เคยจินตนาการมาก่อน ก้าวข้ามอุปสรรคและตั้งเป้าหมายใหม่ คุณจะพบโอกาสที่จะก้าวออกจาก comfort zone ของคุณ และค้นพบแง่มุมใหม่ของตัวเอง ยอมรับความท้าทายเหล่านี้ เพราะมันจะทำให้คุณแข็งแกร่งและยืดหยุ่นมากขึ้น จำไว้ชาวราศีเมษที่รักจักรวาล มีสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากมายรอคุณอยู่ทุกย่างก้าวที่คุณทำคือก้าวที่นำไปสู่การเติมเต็มโชคชะตาของคุณ เชื่อสัญชาตญาณของคุณ จงซื่อสัตย์ต่อธรรมชาติที่กระตือรือร้นของคุณ และเตรียมตัวสำหรับการเดินทางที่น่าจดจำ ดวงดาวคือผู้นำทางของคุณ และจักรวาลคือสนามเด็กเล่นของคุณ ในเรื่องอาชีพปี2568จะเป็นปีที่ยอดเยี่ยมสำหรับคุณชาวราศีเมษที่รักปีนี้ สัญญาว่าจะเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงในชีวิตการงานของคุณ ดาวพฤหัสบดีดาวแห่งโชคลาภและการขยายตัวอยู่ในตำแหน่งอิทธิพลที่ดีต่ออาชีพการงานของคุณ อิทธิพลอันทรงพลังของมันจะเปิดประตูที่คุณไม่เคยคิดว่าจะเป็นไปได้ นั่นหมายถึงการเลื่อนตำแหน่ง โอกาสใหม่ๆและความเป็นไปได้ในการเริ่มต้นโครงการที่คุณใฝ่ฝันมาตลอด ความคิดสร้างสรรค์ของคุณอยู่ในจุดสูงสุด ความพยายามและความทุ่มเทของคุณจะไม่สิ้นสุด การได้รับการยอมรับและรางวัลกำลังรออยู่ เบื้องหน้าเป็นการยืนยันความพยายามของคุณ ทางการเงินดวงดาวอยู่ในตำแหน่งที่ดีสำหรับคุณ คาดว่ารายได้และความมั่นคงทางการเงินของคุณ จะเพิ่มขึ้นอย่างมาก อิทธิพลของดาวพุธช่วยเพิ่มความเฉียบแหลมทางธุรกิจของคุณ คุณจะพบว่าตัวเองตัดสินใจทางการเงินได้อย่างชาญฉลาด และมีกลยุทธ์มากขึ้น คาดว่าจะมีความเจริญรุ่งเรืองอย่างมาก โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนกรกฎาคม ช่วงเวลานี้จะมีกำไรสูง ดังนั้นจงเตรียมพร้อมที่จะคว้าโอกาสไว้ ตามที่เขาว่ากันว่าช็อกช่วยวันเวลาการลงทุนที่ทำในตอนนี้ สัญญาว่าจะให้ผลตอบแทนที่มากลองกระจายพอร์ตการลงทุนของคุณเพื่อเพิ่มผลกำไรสูงสุด ย้ำไว้ชาวราศีเมษที่รักให้รอบคอบ และขอคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญเสมอก่อนที่จะตัดสินใจทางการเงินที่สำคัญ สิ่งนี้จะช่วยให้การเงินของคุณเติบโตอย่างมั่นคงและปลอดภัย ปี2568 เป็นปีที่คุณควรให้ความสำคัญกับความเป็นอยู่ที่ดีทางอารมณ์ของคุณ ชาวราศีเมษที่รัก นั่นหมายถึงการยอมรับในสิ่งที่คุณเป็นปล่อยวางขวางความเจ็บปวดในอดีต และเปิดใจรับโอกาสใหม่ๆ คนที่มีคู่สามารถคาดหวังว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาจะแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ชาวราศีเมษที่ยังโสด เตรียมตัวพบกับใครบางคนที่ดึงดูดจิตวิญญาณที่ร้อนแรงของคุณอย่างแท้จริง ปีนี้ให้เน้นที่การสื่อสารอย่างเปิดเผย และความซื่อสัตย์ในความสัมพันธ์ของคุณ จำไว้ชาวราศีเมษที่รักความรักที่แท้จริง สร้างขึ้นจากความไว้วางใจและความซื่อสัตย์ ตอนที่ 4 การนำทางจักรวาล ความท้าทายและโอกาส ชีวิตอาจเป็นการเดินทางที่ขรุขระ ชาวราศีเมษที่รัก และปี2568 ก็จะไม่ต่างกัน เตรียมพร้อมที่จะเผชิญอุปสรรคระหว่างทาง อาจเกิดความอิจฉาริษยาจากเพื่อนร่วมงาน และอาจมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิด แต่อย่ากลัว สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงโอกาสสำหรับการเติบโต และการสร้างความยืดหยุ่น จงคิดบวก และรักษา growth mindset ขอความช่วยเหลือจากคนที่คุณรักเมื่อคุณต้องการ และเหนือสิ่งอื่นใด จงเชื่อในความสามารถของคุณที่จะเอาชนะอุปสรรคใดๆตอนที่ 5 คู่มือนำทางจักรวาลประจำเดือนของคุณ เหตุการณ์สำคัญในปี 2568 ปีนี้ สัญญาว่าจะเป็นรถไฟเหาะแห่งอารมณ์ โอกาสและการเติบโต มาดูกันว่าแต่ละเดือนมีอะไรเตรียมไว้สำหรับคุณบ้าง มกราคม ปีนี้เริ่มต้นอย่างยิ่งใหญ่ คาดหวังกิจกรรมทางสังคม ความก้าวหน้าในอาชีพ และความรู้สึกใหม่ของเป้าหมาย ถึงเวลาตั้งเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่และก้าวแรกสู่ความสำเร็จ รู้สึกถึงพลังและความตื่นเต้นที่มาพร้อมกับการเริ่มต้นปีใหม่ กุมภาพันธ์ เดือนแห่งความรัก เดือนนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับความหลงใหล ความโรแมนติก และการกระชับความสัมพันธ์กับคนที่คุณรัก ไม่ว่าคุณจะมีคู่หรือยังโสด นี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการแสดงความรู้สึกและกระชับความสัมพันธ์ วางแผนเดทพิเศษหรือเซอร์ไพรส์คนรักของคุณด้วยการแสดงออกที่น่าประทับใจ มีนาคม ถึงเวลาสำหรับการไตร่ตรองและการดูแลตัวเอง ใช้เวลานี้เพื่อผ่อนคลาย ฟื้นฟูพลัง และไตร่ตรองเป้าหมายของคุณ มีส่วนร่วมในกิจกรรมที่ทำให้คุณสงบและเงียบสงบ เช่นการทำสมาธิ การอ่าน หรือการนวดผ่อนคลาย การดูแลสุขภาพจิตและอารมณ์ของคุณเป็นสิ่งสำคัญ เมษายน อิทธิพลของดาวเสาร์กระตุ้นให้คุณสำรวจโลกแห่งอารมณ์ของคุณ นี่เป็นช่วงเวลาแห่งการเยียวยา การให้อภัย และการปล่อยวางอดีต พูดคุยอย่างลึกซึ้ง เขียนบันทึกความคิดของคุณ และใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติ เพื่อให้เกิดความชัดเจนและความสงบสุข พฤษภาคม การผจญภัย เรียกร้อง เดือนนี้เหมาะสำหรับการเดินทางเรียนรู้งานอดิเรกใหม่ๆ และขยายขอบเขตของคุณ ไม่ว่าจะเป็นการพักผ่อนช่วงสุดสัปดาห์หรือการเดินทางไกล ลองทำกิจกรรมใหม่ๆและก้าวออกจาก comfort zone ของคุณ เพื่อค้นพบความชอบใหม่จริง มิถุนายน เน้นเรื่องการเงินของคุณ นี่เป็นช่วงเวลาที่ดีเยี่ยมสำหรับการจัดทำงบประมาณ การลงทุน และการวางแผนสำหรับอนาคต ทบทวนเป้าหมายทางการเงินของคุณ สร้างแผนการออม และสำรวจโอกาสการลงทุนใหม่ ความมั่นคงทางการเงินจะทำให้คุณสบายใจและมั่นใจในวันข้างหน้า กรกฎาคม ประตูสู่โอกาสทางอาชีพมากมายเปิดออก เตรียมพร้อมที่จะสร้างเครือข่ายแสดงทักษะของคุณ และรับบทบาทผู้นำเข้าร่วมกิจกรรมในอุตสาหกรรม อัปเดตเรซูเม่ของคุณ และเปิดรับโอกาสทางอาชีพใหม่ๆ ความพยายามและความทุ่มเทของคุณจะได้รับผลตอบแทน สิงหาคม เดือนแห่งการเฉลิมฉลองและความสุข ใช้เวลากับคนที่คุณรัก ดื่มด่ำกับงานอดิเรกที่คุณชื่นชอบ และดื่มด่ำกับสภาพอากาศในฤดูร้อน วางแผนการรวมตัวกับครอบครัวและเพื่อนฝูง และอุทิศเวลาให้กับการพักผ่อนและกิจกรรมสันทนาการ นี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการสร้างความทรงจำที่นานว่อง กันยายน สุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดีของคุณเป็นสิ่งสำคัญ เน้นการรับประทานอาหารเพื่อสุขภาพ การออกกำลังกาย และการจัดการความเครียด รวมอาหารที่มีประโยชน์เข้าไว้ในอาหารของคุณ สร้างกิจวัตรการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และฝึกสติเพื่อรักษาวิถีชีวิตที่แข็งแรง ตุลาคม จุดสนใจเปลี่ยนไปที่ความสัมพันธ์ นี่เป็นเวลาที่จะกระชับความสัมพันธ์กับคนรักของคุณ แก้ไขความขัดแย้ง และบำรุงรักษามิตรภาพ การสื่อสารอย่างเปิดเผย และความเข้าใจเป็นกุญแจสู่ความสำเร็จ พิจารณาขอคำปรึกษาเรื่องความสัมพันธ์หากจำเป็น และหวงแหนเวลาที่คุณใช้กับคนที่คุณรัก พฤศจิกายน ช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงและการเติบโต ยอมรับการเปลี่ยนแปลงก้าวออกจาก comfort zone ของคุณ และเชื่อมั่นในแผนของจักรวาล นี่เป็นเวลาที่จะหลุดพ้นจากรูปแบบเดิมๆ และก้าวออกมาแข็งแกร่งและฉลาดขึ้น เชื่อในศักยภาพของคุณ และก้าวอย่างกล้าหาญไปสู่ความฝันของคุณ ธันวาคม เมื่อสิ้นสุดปี ให้ตระตรองการเดินทางของคุณ และเฉลิมฉลองความสำเร็จของคุณ คุณมาไกลแล้ว ชาวราศีเมษที่รัก ใช้เวลาเพื่อรับรู้ถึงความสำเร็จของคุณ ตั้งเป้าหมายใหม่สำหรับปีที่จะมาถึง และเพลิดเพลินกับเทศกาลวันหยุดด้วยความกตัญญูและความสุข ตอนที่ 6 จังหวะของราศีเมษปีแห่งการเปลี่ยนแปลงปี 2568 เป็นปีที่เต็มไปด้วยศักยภาพอันยิ่งใหญ่สำหรับคุณชาวราศีเมษ ที่รักยอมรับในจิตวิญญาณที่เปี่ยมด้วยความรัก ความมุ่งมั่นที่แน่วแน่ และความกระตือรือร้นในชีวิตของคุณ นี่คือปีของคุณที่จะเปล่งประกายบรรลุเป้าหมายของคุณ และสร้างชีวิตที่คุณปรารถนา เชื่อมั่นในจักรวาลทำตามหัวใจของคุณ และเพลิดเพลินไปกับการเดินทางในจักรวาล